ชาวราศีกรกฎทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกันกับเราอีกเช่นเคย ในรายการของช่องของเรานั้นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้บัดนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่เดือนธันวาคมแล้ว ซึ่งช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั้นโคจรกันอยู่หลายดวงนั่นก็หมายความว่าท่านจะพบกับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นใหม่ของชาวราศี กรกฎในช่วงนี้ก็หมายถึงว่าท่านจะทำอะไรก็จะได้งานใหม่ๆเข้ามาหาท่านบางท่านนั้นจะได้มีการเปิดกิจการใหม่ๆหรือเกี่ยวกับในด้านร้านค้าใหม่ๆบางท่านนั้นก็จะได้ที่อยู่อาศัยใหม่ๆในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้น ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างรวมไปถึงในด้านของการเงินช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนั้นก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านไม่ขาดสายไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการทองและท่านก็จะมีลูกน้องและมีบริวาร อีกมากมายในช่วงนี้เรามาดูในเรื่องของดวงชะตาราศี ของชาวราศีกรกฎในด้านของ การ ที่เรียกว่าท่านมีจิตใจเป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่วงนี้ในเรื่องของร่างกายและจิตใจของชาวราศีกรกฎบางท่านนั้นก็มีการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานบางท่านนั้นก็ รู้สึกว่าผ่านงานมามากมายแต่ก็ขอให้ทุกท่านนั้นอย่าได้ท้อ <coughs> เพราะช่วงต่อไปนั้น ก็ถือว่าจะเข้าสู่เดือน ธันวาคมนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎจะอยู่ในจุดยืนที่ดีกว่าเก่าจะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อีกเช่นเดียวกัน คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่าน ถ้าท่านใดที่เอ่ยปากขอร้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะได้มาอย่าง ที่ใจท่านต้องการในเรื่องของการเงินการทอง ช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีเจ็บจับจ่ายใช้สอยมีการลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นดวงชะตาของท่านในภาพรวมในช่วงนี้ก็ถือว่าดีมีโชคมีลาภอีกแต่หากบางท่านนั้นอยากจะได้ ไปทำงานที่ไหนหรือว่าไปทำงานที่ต่างประเทศก็จะมีโอกาสได้ไปบางท่านนั้นเคยไปสอบอะไรเขาไว้ท่านก็จะได้ติดในช่วงนี้ในช่วงของเดือนธันวาคมท่านจะได้รับข่าวดีจากการที่ท่านไปเคยสมัครงานอะไรเขาไว้ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ถือว่าจะได้ดีได้ดิบได้ดีหางานใหม่ๆทำท่านก็จะมีโอกาสได้ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับอยู่เรื่อยๆบางท่านนั้นก็จะได้มีโชคมีลาภ บางท่านก็จะได้โชคก้อนใหญ่บางท่านก็ได้โชคก้อนเล็กก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้การทำงานนั้นถ้าหากว่าท่านยิ่งขยัน ยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอย่างมากมาย ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้นท่านจะหยิบจับอะไรภายในช่วงของเดือนธันวาจะมีความสำเร็จมีความสดใสมีความสว่างไสว เกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการงานเรามาพูดถึงการงานของชาวราศีกรกฎกันก่อนว่าภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง ในเรื่องของการงานในช่วงของวันที่ 4ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุล อันนี้ก็ถือว่าการงานของชาวราศีกรกฎนั้นก็ยังมีจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไร หยิบจับอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เสมอการค้าขายก็ถือว่าดีไม่ว่าท่านจะขายหน้าร้านหรือจะไปขายทางออนไลน์หรือว่าจะขายวิ่ง รถขายเป็นของที่เรียกว่าสินค้าหาบเร่ก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะขายอะไรในช่วงนี้จะมีกำไรเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่าน บางท่านนั้นเปิดกิจการร้านค้าใหญ่ๆอันนี้ท่านจะได้กำเงินหมื่นเงินแสน เข้ามาหาตัวท่านในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎ อยู่ในจุดยืนที่ดีจึงทำให้การเงินของท่านนั้นมีมาเรียกว่าไม่ขาดกระเป๋าท่านจะมีเงินใช้จ่ายอยู่เสมอท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านขยายกิจการร้านค้า ก่อสร้างอาคารต่างๆก็ถือว่าดวงชะตาท่านนั้นดีท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะคิดทำอะไรในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของวันที่ 4ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุล ในช่วงนี้ก็เป็นโอกาสทองของชาวราศีกรกฎ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 5จะมีดาวพระศุกร์นั้น เข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นต้องระมัดระวังไว้บ้าง ในเรื่องของการทำมาหากินอาจจะมีคู่แข่งอาจจะมีคนเข้ามาเสนอตัวมาทำโน่นทำนี่หรือว่าจะมาพูดจาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนอันนี้ท่านระวังไว้เราอาจจะรู้ไม่ทันเขาเขาอาจจะมาหลอกลวงเราก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนั้นระวังไว้ให้ดีบางคนจะมาชักชวนให้ไปร่วมลงทุนต่างๆนานาหรือจะมาขอหยิบขอยืมเงินอันนี้ท่านระวังไว้ จะเป็นการดีเพราะว่าเราไม่รู้ใจเขาเรารู้เพียงแต่หน้าเขา เราไม่รู้ว่าเขาจะคิดอะไรกับเราเพราะฉะนั้นให้ท่านตัดไปก่อนอย่าไปโอเคกับเขา ถ้าว่าเราไปโอเคกับเขาเราจะมีเรื่องมีราวกันทีหลังได้และเราก็จะเสียทรัพย์ที่ไปร่วมลงทุนกับเขาเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดี ในเรื่องสิ่งที่ท่านต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นงานบริษัท หรือจะเป็นห้างร้านต่างๆในช่วงนี้ท่านระวัง อาจจะมีการขัดแย้งกันได้หรือว่าอาจจะมองตาแล้วก็ไม่รู้ใจกันจะทำอะไรก็จะมีการติดขัด อยู่เสมอมีการที่เรียกว่าเอารัดเอาเปรียบกันให้ท่านระวังไว้ท่านใจเย็นๆทำอะไรก็ให้ท่านคิดหน้าคิดหลังมิฉะนั้นอาจจะทำให้งานของท่านนั้นสูญเสียได้ ถ้าหากว่าท่านเป็นคนใจร้อนให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ให้เอาหูไปนา เอาตาไปไร่จะเป็นการดีในเรื่องของการทำมาค้าขายหรือว่าการทำมาหากิน ถ้าหากว่าเราอยู่รวมกันหลายคนก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะความคิดเห็นหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันทำโน่นทำนี่อาจจะไม่ถูกใจอาจจะมีการรบราฆ่าฟันกันได้เพราะฉะนั้นในท่านใจเย็นไว้ จะเป็นการดีในเรื่องที่ท่านต้องระวังอีกก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของคนใกล้ชิดติดตัวเราในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างอาจจะหาเรื่องหาราวมาให้เราต้องเสียเงินเสียทองก็มีโดยเฉพาะเพื่อนฝูงพี่น้องบางครั้งนั้นก็ไปมีเรื่องมีราวให้เรานั้นต้องควักเงินควักทองในช่วงนี้ท่านระวังไว้ จะเป็นการดีในเรื่องของคบคนอีกเช่นเดียวกันก็อย่าไปคบใครละเพราะว่าเราไม่รู้ใจเขารู้เพียงแต่หน้าเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ จะเป็นการดีบ้านชิดติดกันอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของที่ทางอาจจะมีการลุกล้ำกันในช่วงนี้ให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็จะไม่มีอะไรในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินสิ่งที่ดีๆก็จะมีในช่วงของเดือนธันวาคมต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 16 ที่จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนูอันนี้อีกหนึ่งช่วงหรือว่าอีกหนึ่งระยะจะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้น มีความโดดเด่นหลายทางในเรื่องของการงานไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ชาวราศีกรกฎนั้นจะ มีพรสวรรค์ในเรื่องของ การทำมาหากินท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านในช่วงของวันที่ 16 ที่มีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ราศีธนูอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดจะมีบริวารและจะมีลูกน้องใช้อีกมากมายท่านจะเป็นใหญ่เป็นโต บางคนได้เป็นเจ้าคนในคนอีกในช่วงของเดือนธันวาคมก็ถือว่าดวงชะตาชาวราศีกรกฎนั้นไม่น้อยหน้ากับใครทางนั้นในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรจะเป็นผลดีการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยท่านอยากได้บ้านหรือว่าได้รถป้ายแดงอันนี้ก็จะได้ในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคมในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของชาวราศีกรกฎนั้นหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทุกสิ่งทุกอย่างแต่ท่านก็มีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของเดือนธันวา ถ้าหากว่าท่านเป็นเจ้านายเขาท่านก็จะต้องจ่ายอั่งเปากับลูกน้องหรือจะมีของขวัญให้กับลูกน้องบ้างในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคมซึ่งจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีการกินเลี้ยงหรือว่ามีการสังสรรค์กันบรรดาเพื่อนฝูงและพี่น้องอันนี้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาในเวลาที่รับประทานอาหารกันร่วมกันสังสรรค์กันในท่านระวังการพูดการจาพูดดีก็ดีพูดไม่ดีเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องมีราวกันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันบางท่านก็ไปเที่ยวหรือว่าไปท่องเที่ยวก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอีกเช่นเดียวกันไปเหนือไปใต้ท่านระวังเอาไว้บางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นได้กับตัวของเราบางท่านนั้นใช้รถใช้ถนนจะไปเหนือไปใต้หรือจะไปทางไหนก็แล้วแต่ในช่วงของก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้น บางคนก็ไปบ้านหรือว่าบางคนก็ไป ออกนอกสถานที่ท่านระวังไว้ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนบางทีเราไม่ชนเขาเขาอาจจะมาชนเราก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีจะไปไหนก็ให้ท่าน ตรวจสุขภาพเสียให้ดีซะก่อนถ้าหากว่าแข็งแรงดีไปไหนไปได้จะไปเหนือไปใต้ก็สบายแต่ถ้าหากว่าท่านแรงไม่ค่อยดีหรือว่าเกิดการมึนงงเวียนหัวอันนี้ท่านหาคนขับแทนตัวเราจะเป็นการดีเพื่อเป็นการปลอดภัยในช่วงของปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ก็ถือว่าดวงแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันบางคนก็ดวงดีมีโชคมีลาภบางคนก็ดวงอาภัพอับโชคอับลาภก็มีบางคนในเรื่องของการงานก็ไม่ได้ทำทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จบางท่านนั้นในเรื่องของเงินทองก็ไม่มีจับจ่ายใช้สอยมันก็มีในช่วงนี้การฟังคลิปของเรานั้นก็ ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังการทำนายนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกันเพราะการดูดวงนั้น เราดูโดยส่วนรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังก็แล้วกันถ้าหากว่าท่านฟังกันแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้ท่านโปรดกดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เกียรติกับผู้จัดทำรายการและก็ให้กำลังใจเราเราก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคน ก็ขอสวัสดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี